สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องผ่านจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิกันสักนิดเพื่อความปลอดภัยตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเราสองคน พี่เคปกาสิทธิ์ และสายวาริ กับการเดินทางผจญภัยไปกับสองล้อคู่ใจและไลฟ์สไตล์มันๆในแบบของเรา ที่นี่ที่ช่อง OK My Life ชีวิตผม ชีวิตคุณ ชีวิตใครก็ใช้ซะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะครับ ธันวาคม พรุ่งนี้ก็ 31 จะเคาท์ดาวน์แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะครับ ไปกันทั้งหมด 2 คันนะครับ มีฮาเล่2คันนะครับ มีพี่เคกับพี่ปีเตอร์นะครับ2คัน พี่ปีเตอร์มาแล้วอยู่ด้านหลังนะครับแหม เดี๋ยววันนี้ไปเกาะช้างใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้ดูกันนะครับว่า จะมันแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่ระยองนะครับ มาเติมน้ำมันกัน ก็ออกมาตั้งแต่ตี 3แหละจากนครนายกนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวคงจะไปถึงสัก9 โมง 10 โมงนะ ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ
พี่เคออกมาจากจังหวัดนครนายกประมาณตี 35 นาทีก็นัดกับพี่ปีเตอร์ไว้ที่ปั๊มปตท.อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ว่าจะเจอกันประมาณไม่เกิน 6 โมงครึ่งก็เจอกันที่กลางทางน่ะ เพราะพี่ปีเตอร์มาจากกรุงเทพแถวลาดพร้าว ในช่วงเช้าแถวระยองนี้หมอกหนามาก แต่พอแดดมาหมอกก็เริ่มหาย รถตอนนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็สามารถทำความเร็วเฉลี่ยได้ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ตัดเข้าสู่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติเพื่อขึ้นเรือเฟอร์รี่ซึ่งเราก็สามารถเอารถขึ้นเรือไปได้อย่างสบายๆเลยซึ่งพี่เคถ้าจำไม่ผิดนะประเทศไทยเกาะที่สามารถเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามไปได้ก็จะมีเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เกาะช้างจังหวัดตราดนี่แหละส่วนค่าโดยสารก็คนละ120 2คนก็240 บาทซึ่งเดี๋ยวเราก็จะจอดรถแวะซื้อตั๋วกันแล้วก็ค่อยรอขึ้นเรือ
ตอนนี้ก็อยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับเดี๋ยวจะข้ามไปเกาะช้าง ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 40 นาทีนะครับ
ซ้ายมือที่เราเห็นก็คือแผ่นดินของจังหวัดตราดส่วนขวามือก็คืออำเภอเกาะช้างมองด้วยสายตาแล้วก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราจอดรถกัน ลงจากเรือเฟอร์รี่แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่พักเลยที่พรบังกะโลหาดไก่แบ้ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวแต่สำหรับสถานการณ์ตอนนี้สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องผ่านจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิกันสักนิดเพื่อความปลอดภัยตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เส้นทางบนเกาะช้างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาถนนก็เป็นทางลาดยางขับขี่สบายแต่ก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่เป็นโค้งอันตรายโค้งหักศอกขึ้นเขาลงเขาถ้าใครขี่รถไม่แข็งก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้อย่างเส้นทางลงไปบังกะโลนี่ก็เรียกว่าฉันเอาเรื่องเลยกับเจ้า Road King Special ที่พี่เคขี่อยู่นี้ทั้งสัมภาระทั้งคนซ้อนด้วยรวมๆแล้วก็น่าจะเกือบๆ400 กิโลเลยก็เกือบจะประคองรถไม่อยู่เหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พรบังกะโลนะครับ บรรยากาศโอ้โหร่มรื่นมากข้างหลังนี่ก็เป็นบังกะโลติดทะเลเลยนะครับ คืนนี้เราก็นอนกันที่นี่แหละนะครับ อยู่กันอีกหลายวันแหละ <laughs> เคาท์ดาวน์ด้วย เป็นไงพี่เตอร์ง่วงนอนเปล่า
ก็นิดหน่อยครับ เมื่อคืนก็ซัดมาเต็มที่เลย
<laughs> เต็มที่เลยนะ
เต็มเงี้ยงเลย
เดี๋ยวพักผ่อนหย่อนใจหน่อย
ไฮไลท์มีเยอะครับที่นี่
ทรายง่วงเปล่า หิวข้าวเปล่า
ที่นี่กับข้าวอร่อยนะ
ที่นี่กับข้าวอร่อย
ไม่แพงด้วย
เดี๋ยวก็พักผ่อนตามอัธยาศัยกันนะครับช่วงนี้ ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณเย็นแล้วนะครับ5 โมง กว่าๆนะครับ5-6 โมง จากตอนแรกที่มาน้ำทะเลเต็มนะครับตอนนี้น้ำทะเลหายไปหมดแล้วนะครับข้างหลังกลายเป็นชายหาดอยู่หน้าบ้านนะครับ โหบรรยากาศจะบอกว่าสวยมากสวยจริงๆเลยเดี๋ยวจะให้ดูด้านฝั่งนู้นนะครับ แสงสวยมากเลยนี่มีปูวิ่งด้วยแถวๆนี้ หาปูก่อนปูอยู่ไหนวะ ปูลม นู่นปูลมมีปูลม
เขาเรียกว่า
โอ้สวยจริงๆแสงนะครับด้านนี้ สวยไหมทราย
สวยดี
<laughs> นี่บรรยากาศ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูตรงห้องของเรานะครับ นู่น ห้องของเรานะครับ มาตอนแรกน้ำเต็มเลยตอนนี้กลายเป็นหาดทรายสวยจริงๆเดี๋ยวเราจะไปนั่ง ที่ร้านอาหารนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณชั้นบนของที่พักนะครับพรบังกะโล เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับนี่ข้างบน นะครับนี่เราจะอยู่ นะครับด้านบน ของร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นไม้แล้วเราก็สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ เมื่อกี้เดินมาแล้วนะครับโอ้สวยมากข้างหลังก็เป็น ทะเลที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็เห็นแสงลำไรนะครับโอ้ สวยงามจริงๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะอยู่กันที่นี่แหละเดี๋ยวก็ทานข้าวนะครับ วันนี้ก็ชิลๆเบาๆนะครับพักผ่อนเพราะวันนี้เดินทางมาเหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มต่อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าวันแรกนะครับที่ตื่นมา ของที่เกาะช้างนี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลย ตอนเย็นนะครับน้ำจะลดลงมากๆเลยสวยสามารถเดินเล่นบนหาดได้นะครับแต่ตอนนี้ตอนเช้าตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงนะครับ ก็เมื่อคืนปาร์ตี้กันสนุกเลยตื่น8 โมงนะครับ แต่ด้านหลังจะเห็นว่าน้ำขึ้นมาแล้วนะครับในน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าอยากจะดูตอนน้ำลดก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆบังกะโล ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะมีโปรแกรมไหนนะครับ น่าจะสมาชิก ยังไม่ตื่นกันพี่ปีเตอร์ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวนะครับบนเกาะช้างนะครับก็เป็นด้านหลังนี่ก็เป็นทะเลนะครับ เรียกว่าสวยเลยทีเดียว เมื่อกี้มีลิงเดินลงมาด้วยทรายลิงไปไหนหมดแล้ว ฮะ
กลัวแกเลยหนีไปหมดแล้ว
อ้าวลิงหนีไปหมดแล้วเหรอ
วันนี้ตื่นมาตอนเช้าก็ออกจากบังกะโลไปหาของกินมื้อเช้ากัน จากนั้นก็มาที่จุดชมวิวหาดทรายขาวตรงนี้แหละครับ ได้เก็บภาพสวยๆกัน แต่ก่อนหน้านี้ระหว่างทางพี่เคก็เห็นจุดจุดหนึ่งที่สวยมาก มองเห็นภูเขาเลยคิดว่าเดี๋ยวขากลับที่พักจะชวนทรายถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันสักหน่อยคงน่าจะดีนะ ทริปนี้นอกจากพี่เค ทราย พี่ปีเตอร์ แล้วก็พี่จันแฟนพี่ปีเตอร์แล้ว ก็ยังมีแขกคนพิเศษอีก นั่นก็คือคุณยอด ซึ่งคุณยอดนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เคมาตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้น ที่โรงเรียนปากน้ำวิทยาคม ก็คบกันมาตั้งแต่อายุ 15 ตอนนี้พี่เคก็ 45 แล้ว นานจริงๆ เห็นเพื่อนมีครอบครัว มีลูกๆที่น่ารัก และในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ พวกเราก็ยังได้ใช้เวลาที่ดีร่วมกัน บอกเลยว่าแฮปปี้มากๆ ที่ถึงแม้ครั้งนี้จะเป็นการฉลองปีใหม่ที่ดูน่าใจหายไปสักนิด ทุกที่บนเกาะดูเงียบเหงา อันเนื่องมาจากผลกระทบของโรคโควิด-19 ซึ่งผมเชื่อว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด และเกาะช้างก็จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแน่นอน สวัสดีปีใหม่ครับทุกๆคน ทริปขี่ฮาเล่เที่ยวเกาะช้างยังไม่จบนะครับ ยังมีให้ติดตามกันต่อใน EP ที่ 2 เร็วๆนี้ที่ช่อง OK My Life ชีวิตผมชีวิตคุณ ชีวิตใครก็ใช้ซะ แล้วพบกันใหม่ครับ